สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธนานันท์ปรากฏกุลทรัพย์นะคะ ชื่อเล่นชื่อแหม่มค่ะ สาขาอำเภอขุนหาญค่ะ จังหวัดศรีสะเกษ ประกอบอาชีพรับราชการค่ะ แล้วก็ขายเฉาก๊วยโกโบริเป็นอาชีพเสริมอะค่ะ จะมีเจ้าหน้าที่มาสอนทำอะค่ะ แป๊บเดียวเองค่ะ
อืม
น่าเอาจริงๆมันไม่น่าจะถึงครึ่งชั่วโมงเลยนะคะ ก็คือวันที่มาสอนนี้ก็คือก็ได้ขายเลยนะคะ ขนาดวันแรกที่มาส่ง วันละประมาณ ร้อยยี่สิบถึงร้อยห้าสิบแก้วค่ะ โอ้ทุนนี้คือได้ตั้งแต่เดือนแรก
โอ้ทุนนี้คือได้ตั้งแต่เดือนแรก
แรกเลยนะคะ
โอ้
<laughs> ได้ตั้งแต่เดือนแรกเลยค่ะ ได้เร็วมากเลยอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเอาจริงๆแล้วคือกำไรแบบครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ ก็คือว่าสำหรับคนที่มีอาอาชีพหลักนะคะ แล้วอยากมีรายได้เสริม อ่าก็แนะนำแฟรนไชส์ตัวนี้เลย คือแฟรนไชส์ไม่แพง สะดวกง่ายค่ะ แล้วก็รายได้ดีค่ะ
เอาโอเคงั้นวันนี้ขอบคุณคุณแหม่มมากนะครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ